สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้านแสงทองอิเล็คทริคไบค์บุรีรัมย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวรถรุ่น SCB Light V2 นะคะ ค่ะสำหรับมอเตอร์ของรถคันนี้นะคะสเปคจะอยู่ที่ 48 โวลต์นะคะ 500 วัตต์ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ 48 โวลต์ 20 แอมป์ทั้งคันนะคะสำหรับสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ 200 กิโลกรัมนะคะสำหรับความเร็วบวกระยะทางนะคะ จะอยู่ที่ 35-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ ออปชันมีอะไรบ้างมาดูกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับระบบเปิดของรถคันนี้นะคะ ก็จะมีสวิตช์กุญแจนะคะ กับรีโมทนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีหน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอระบบดิจิตอลนะคะ บอกความเร็วระยะทางและแบตเตอรี่นะคะ จะโชว์อยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะคะ ปุ่มปรับระดับความเร็ว3ระดับนะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ เปิดปิดไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาระบบแตรนะคะ สำหรับระบบเบรกจะมีเบรกมือนะคะ กับเพิ่มเติมเป็นเบรกเท้านะคะ ส่วนเบาะนะคะจะสามารถนั่งได้3ที่นั่งนะคะ ก็จะมีเบาะเด็กนะคะนี่นะคะ เบาะคนขับและเบาะคนซ้อนนะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ สามารถสไลด์ได้นะคะ แล้วก็จะมีกล่อง ด้านล่างจะมีกล่องนะคะ ถ้าเราจะสไลด์นะคะทำแบบนี้นะคะ เหยียบตรงนี้นะคะ ก็สไลด์มาค่ะ แล้วเราจะเห็นเบาะที่นั่งตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะเปิดเบาะนะคะ เราก็เอากุญแจ เปิดเบาะ ค่ะนี่ค่ะสำหรับใส่ของนะคะ เวลาปิดก็จะปิดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับราคานะคะของน้องนะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 29,900 บาทนะคะ จัดโปรนะคะลดเหลือ 22,900 บาทเลยค่ะ ค่ะ การรับประกันนะคะ ดูแลซ่อมศูนย์6เดือน มอเตอร์ 2 ปีนะคะ เครื่องชาร์จบวกแบตเตอรี่นะคะ ดูแล 6 เดือนเหมือนกันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ คลิกที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ